คือเตือนช้ามากเลยเนาะ
ฮะ
อะไร
คลัสเตอร์ใหม่กรุงเทพพบเชื้อเกือบสามร้อยรายสั่งปิดห้ามอะไรวะ
โอ้โห มาคุณพี่
ห้ามเข้าออกสถานที่แคมป์หลักสี่
โอ๊ย ตัดเลยจ้า
แคมป์คนงาน
อุ๊ยปกติไม่ได้ตัดเองอะเนี่ยลูกค้า
ต้องปังแน่เลย
ฮะ ไม่เป็นไรตัดเอง ลองดูสิ อ่า มาใครจะรับพี่ๆ
รอยัล
ปกติแบบน้องๆตัดไงเราไม่ค่อยได้เอาห้าลูกใช่ปะ โอเคจ้า แป๊บหนึ่งคุณพี่ขอ ตัด อีกเส้นหนึ่งก่อน โอ้ยเข้ายากมากเลยเส้นนี้
ปวดนิ้วนะจ๊ะ
เออเสร็จละ ไป
โอ้
ลดไปพันหนึ่ง
อ๋อมันต้องใช้แรงยกไอ้อะไรต้องเออสเวตเตอร์ฮูจ้า
พี่โอนหรือสดคะ เออเหลือหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยค่ะ ถ้ายังไม่ได้ถ่ายเลย
ป้ายนี้จ้า
มาพี่ขอถ่ายรูปหน่อยได้ปะ โอเคจ้า
ป้ายกระทิงใช่ไหมอะไร
หนึ่งสอง แป๊บหนึ่งนะมันเก็บไม่หมด โอเคค่ะ ปรับกล้องลงยัง โอเคลูกค้าแป๊บหนึ่งนะจ๊ะอ่าตัวแรกมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยค่ะพี่ โอเคค่ะ สิบสิบเอ็ดสองโอเคเดี๋ยวทอนห้าร้อยนะ หนึ่ง นั่นแหละ
หมวกหมวก เขา
นาลีออกมาเลยแม่จะปิดประตูแล้วลูก
ไนกี้จ้า
โอเคขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะขายดีๆพี่ เฮงเฮงรวยรวยๆจ้า
เราต้องเอาหมวกลงไหมหรือว่าอย่างนี้
มาลูกค้า อะไรนะ
ต้องพับหมวกหรือว่าเอาหมวกขึ้นแบบนี้
เอาหมวกขึ้น หุย two-tone สวยมาก นาซา big logo ว้าว นาซาก็เป็นอะไรที่ทำราคาได้นะใครรับรีวิวส่งฟรีคุณพี่ อุ้ย เลเห็นปะวันเนี่ยโห Nike big logo ลูกค้าใหญ่กว่ามืออีก แบรนด์มีให้ลุ้นทุกกระสอบนะคะ ใครจะรับรีวิวหรือจะเอากระสอบใหม่ก็ได้จ้าเออ
นั่งพื้นมาล่ะ
นั่งได้อันนี้ ถ้ากางเกงอ่ะมันนั่งไม่ได้
อืม
มีทั้งซิปทั้งสวมรวมกันลูกค้าจ๋า ใส่ได้ทั้งชายและหญิงเลย
เฮ้ยอันนี้แบบเซ็กซี่มากเลยอะชีอิน
โอ้ยสะอาดอยู่นะนี่ตัวนี้ ไม่ต้องไม่ต้อง พี่แม่ไม่ต้องพับอันนี้ไม่ต้องพับ เพิ่งลงนะคะเพิ่งลงเมื่อวานนะพี่ โอ้สวยจัง เนี่ย เออ
ต่ำไป
ใครจะรับรีวิวพิมพ์มาเลยจ้ะ แชมเปี้ยนตัวนี้แชมเปี้ยน ขายดีนะพี่สเวตเตอร์ช่วงเนี้ย Under ค่ะ ใครรับรีวิวพิมพ์มาเลยจ้ะ
อุ้ย มีขนด้วย
อะไรนะเออ บางตัวอุ้ยน้องเป็นขอบตัวนี้น้องเป็นขอบแล้วก็เป็นมัดยอมจ้ะ ผ้าเหมือนผ้า under ผ้าอะไรพวกนี้เลยเนาะ American Eagle big logo จ้าโอ้ย Eagle สวยจังเลยตัวเนี้ย ลูกค้าเอาไปรีดนิดนึงพี่จ๋า ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงนะคะ บอกเลยช่วงนี้ อากาศก็หนาวหนาวยังไงไม่รู้พี่อันเอ้สเวตเตอร์ขายดีเฉย ใครขายช่วงนี้ละรวยเลยต่างจังหวัดหนาวนะคะบางคนซื้อไปบริจาคพี่ เพราะว่าพวกเนี้ยมันไม่ได้ขายแต่แบบหน้าหนาวนะพี่
ใส่คลุมก็ได้
ใช่ใส่คลุมน้องๆวัยรุ่นน่ะชอบพี่จ๋า อุ้ยตัวนี้สวย ใส่คลุมใส่ออกกำลังกงกำลังกายใส่แบบทำงานในห้องแอร์ก็ใส่ได้
อือหือ
เรายิ่งใครเอาไปซักไปรีดนะพี่
คืออันนี้คือขาวแบบขาวสะอาดมาก
เออข่าวจั๊วเลย
ขาวนีออนเลยแหละ
สี่สิบห้าโลจ้ะพี่แปดสิบถึงร้อยตัวบวกลบนะคะสิบสวมรวมกัน โอ้โหมิกกี้ ป้ายดิสนีย์ด้วยจ้า พี่ด้ารับใช่ไหม ไม่รับนะมือลั่นอ๋อได้สิแม่ตกใจนึกว่ารับสเวตเตอร์
เดี๋ยวนะเฟสน่ารักอะเฮ้ยสวยอะ
เฮ้ย ไม่ต้องรับก็ได้พี่ด้าต้องรับ ไซส์พี่ปะวะเลย
สีแบบลูกคุณมาก
เฮ้ยสวยอ่ะ ไม่ขายแล้วลูกเนี้ย
สวยจริง
ใส่เอง ที่เหลือเอาไปบริจาค แต่ขอโชว์ก่อน ขอโชว์ก่อนไม่ขาย
<laughs>
The North Face ค่ะแต่ไม่ขายนะพี่ลูกเนี้ย เพราะว่าจะเอาไปบริจาคนะคะ ลูกค้าบอกได้เหรอ นี่ก็ได้เหรอ หนาวอ่ะต่างจังหวัดคือแบบ ไม่อย่างนี้
เฮ้ยอันนี้
ต่างจังหวัดหนาวนะพี่น้องๆบนดอยอ่ะ
อืม
แค่เคยบริจาคแล้ว
อันนี้
เดี๋ยวมีพี่คนหนึ่งเขาจะไปไง โอ้โห ไนกี้ ไนกี้ ลูกค้ารับกระสอบใหม่ได้เลยนะคะ สั่งได้เลยนะคุณพี่ ลงสดสดร้อนร้อนๆจ้ะ โอ้โห รัสเซล รัสเซลตัวนี้สวยมากพี่ดูปักดิ ดูความปักอย่างเงี้ยเขาเรียกหัวผ้านะคะ แยกทำราคาได้ หิวเนี่ย ขยับตัวเยอะก็หิว เนาะ
ก๋วยเตี๋ยวอะบอกแล้วถ้ากินก๋วยเตี๋ยวอะ
ก๋วยเตี๋ยวไม่อยู่ท้องเลยเนาะ หิวเร็วมากอะ
แต่แต่วันนั้นนะที่กินบ่ายสามวันนั้นนะเฮ้ยแบบกำลังดีเลยอะ
กินข้าวหรือกินก๋วยเตี๋ยว
กินข้าววันนั้นเรากินเอ้ยวันนี้กินข้าวหรือกินก๋วยเตี๋ยววะลืม
อ๋อมันจะไม่ค่อยหิวใช่ปะ วันนั้นกินข้าวไก่โอ้
อ๋อกินข้าวไก่
ดี เคเอ็น วาย แบรนด์นี้ก็แบรนด์ดังนะคะ แบรนด์ห้าง ดี เค เอ็น วาย ค่ะ โอ้ย ดิสนีย์ เอช แอนด์ เอ็ม ด้วย เอช แอนด์ เอ็ม กับดิสนีย์ทำคอลเลกชันด้วยกันนะคะ โอ้โห ลายเท่ แยกทำราคาไปเลยพี่พี่ โอ้โห Nike big logo
เป็นแขนแบบเหมือนใส่ออกกำลังกายเลยเนาะ
อืม Volcom นี่ Volcom เฮ้ย
เออ
นาซาอีกแล้ว โห นาซาพี่ใส่ได้นาซา เอช แอนด์ เอ็ม
เฮ้ยอันนี้แบบสีดำของ เอช แอนด์ เอ็ม อันเนี้ย
เอช แอนด์ เอ็ม อันนั้นได้ เอช แอนด์ เอ็ม โอ้โห ขอบ ถ้าเป็นสมัยวัยรุ่นนี่ก็ใส่อยู่นะเนี่ยพี่ ขอบแบบเนี้ย ตอนนี้แบบหืม วัยวัยรุ่นเหมือนกัน วัยรุ่นตอน
ตอนปลายตอนท้ายแล้ว
ปลายละ ตอนแบบใกล้จะหมดยุคแล้วพี่
<laughs>
เพิ่งจะสิบแปดเองก็พูดกันไป เฮ้ย
อืม ที่อันนี้สวย
เฮ้ยนี่ซิปสวมซิปสวมรวมกันเลยจ้ะ ถ้าน้องน้องวัยรุ่นตอนปลายแล้วพี่จะตอนไหน พี่ก็น่าจะปลายไปกว่าหนูใช่ปะหรือว่าเราอาจจะรุ่นเดียวกันหรือเปล่าคุณพี่ Hollister ค่ะ เอาจริงๆน้องๆอ่ะชอบใส่นะคุณพี่ วันนั้นอ่ะแค่ไปซื้อเสื้อสเวตเตอร์ฮูด แชมเปี้ยนลดราคาแล้วนะ สองพันกว่าบาท โอ้โหไม่กอด
เฮ้ยอันนี้สิ เอช แอนด์ เอ็ม สวยอะ
อืม
เบอร์เกอร์คิง เบอร์เกอร์ ไบ
อีเกิลอีเกิล อุ้ยหมอซิมโมค่ะ
เฮ้ยแบบสวยอะ
นี่อะไรอะไร
พูม่า
พูม่าเนี่ย
เออ
เฮ้ย ค่ะ ปูม่า ปูม่าค่ะ โอ้โห ดิสนีย์ มิกกี้เมาส์ สวยจัง
น่ารักนะ
น่ารักมาก
แชมเปี้ยน
โอ้โหเลยใส่พี่เลยเนี่ย อุ้ย <laughs> เจ็บคอ <laughs> ชอบอ่ะ มามามาเอาแบรนด์มาวาง ไม่ต้องออก วางเลย อเลงเลือกถูกใจพี่มากเลย วันนี้พี่จะแจกสเวตเตอร์ฮูดคนละสองตัว
<laughs> หมดแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่หัวผ้านะ น้ำสองพี่จะแจกคนละสองตัว เพราะพี่ชอบตัวนี้มาก เองทำได้ดีวันนี้เลือกได้ดี เจนดูดิ
<laughs>
ไปซื้อมาสองพันหก
แบบนี้เหรอ
เออ สีดำ
จริงเหรอ
จริงซื้อที่ไอคอนสยาม
เออ ไม่ขาย
อ่ะวางเลย โอ้โห ไป
พี่มาส่องสเวตเตอร์ฮูดที่ร้านขาย แล้วอะไร ร้านหมดแล้วขายปีละลูก
โอ้โห
น่ารวยปะล่ะ
คุณพี่ขายปีละลูก โอ้ยไนกี้วางล่านาซาขึ้นวางก่อน
ไนกี้นั้นสวยอ่ะ
ใช่ เอฟเอง ทำไมอ่ะ ใช่ เอามาช่วยกันวางแบรนด์ก่อน พี่เจนเอฟปะล่ะ ไม่ได้ไม่ได้ เออ วางก่อนวางก่อน
แต่ North Face เนี่ยสวยนะเนี่ย
นาซาวางก่อน
นี่
ใช่ North Face ก็เหมาะกับฉัน ฉันเป็นผู้หญิงที่แบบละมุนนี เรียบร้อยมาก เฮ้ย เอามาวางตรงนี้หน่อยเดียวเลย
เอาต้องเอาผ้ามาวางตรงนั้นข้างบนก่อน
ใช่ เออ เออปะ แค่เอาไนกี้วางเลย เอาไนกี้สีขาววางฝั่งนี้เลยเลย สิ้นปีปีใหม่ไงไปซื้อมา สองพันหกนี่ลดราคาแล้วลดสิบเปอร์เซ็นต์หรือสิบห้าเปอร์เซ็นต์จำไม่ได้โอ้สวยอะตัวนี้ชอบมาก พี่เมย์ไม่ต้องพับอันนี้ไม่ต้องพับ ไม่ไม่แพทเอาระวังตรงนี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวมันวางไม่พอไง
อ๋อ
ถบมาหน่อยเออแล้วก็ทำแบบหมวกมันดีๆอ่ะ มา อุ้ยเลิศ ค่ะต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะลูกนี้มีคนซื้อแล้วนะคะ ไม่ขายจริงอันเนี้ย อันเนี้ยมีคนซื้อแล้วนะคะเราก็จะ โชว์ให้ดูว่า <laughs> ออกแบรนด์อะไรบ้างนะคะ
ความปังอะ
มาอู้หูมิกกี้ อะไรมันมาแฝดแฝดทั้งนั้นเลยว่ะ ฉันถูกใจลูกนี้จังเลยอ่ะดีนะพี่ด้าบอกมือลั่นน่ะไม่งั้นนะ แค่ร้องไห้แล้วเนี่ย อืมถอยมาก่อน อืมวางข้างล่างเลย พูม่าเอาวางฝั่งนู้นก่อน อ่ะ วางฝั่งนี้พูม่า ดิสนีย์อะไรนะเอ่อ under เหรอ under วางข้างๆได้ไหม อุ้ย ดิสนีย์ มาเลย อุ้ยตัวนี้ชอบมากเลยอะ ไซส์ S ด้วย
สีแบบไอ้นี่เนาะ
โอ้
สีแจ่มแบบ
สีแบบผ้าดีมากเลยอะอู้ไปซักนิดเดียวเนี่ยเลอะ นั้นเดอะน็อตเฟสอะ โอ้ตัวนี้ก็ชอบมาก
เฮ้ยอันนี้ละมุนจริง
โอ้ เฮ้ยเอาสีอดิสนี่มา
นี่เหรอ
เออเออมา เอานี้วางแทน พี่เมย์ทำอะไรอะหมดยัง แม่ไม่ต้องเอาก็ได้นะไม่ต้องเอาก็ได้ สองตัวนั้นไม่ต้องเอาหรอกมองไม่เห็น เอาแต่บิ๊กบิ๊กพอแล้วแค่นี้ลูกค้าก็ love แล้วเนี่ย
ต้องหกอะไร
เถิบไปนิดนึง มองไม่เห็นตัวนั้นไม่ไม่เถิบสีสีชมพูไปหน่อย อืมได้มา โอ้ยปวดหลัง หน้ารวย <laughs> ขายปีละลูกใช่พี่ โอ้จริง แบรนด์มีให้ลุ้นทุกกระสอบนะคุณพี่ออกมากออกน้อยแล้วแต่ลูกนะคะ มา มาลูกค้า ใครสนใจสั่งได้เลยนะคะ สามพันห้าร้อย บาทรีวิวกันแบบเรียวๆเลยคุณพี่ ออกแบบเรียวๆเลยเนี่ย แคปหน้าจอเลยจ้า สามพันห้าร้อย บาทนะคะ โอ้ยฉันจะไปอยู่ตรงไหนดีเนี่ย เห็นไหมพี่ ตรงไหนก็แบบเยอะไปหมดเลยแบรนด์